ศีล1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อแล้วคุณจะมีพลัง เกิดบรรลุธรรมตามลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ คุณเองคุณไม่มีลำดับคุณไม่มีทฤษฎีคุณไม่มีแบบแผนไม่มีกระบวนการคุณทำไม่ได้หรอก มาเรียนดีๆให้สมาธิดีๆและอย่าไปออกนอกคำสอนศีลสมาธิปัญญาไปตามลำดับแล้วคุณก็จะได้ปัจจุบันนี้กิเลสเกิดปัจจุบัน กิเลสแก้หรือกิเลสปลอมก็กิเลสแท้ เพราะมันหลอกคนที่ไม่รู้นะเขานึกว่าแท้แต่มันไม่แท้มันก็เลยเก้ไงก็คนรู้กิเลสแกนึกว่าเรารู้จักกิเลสแล้วเราก็ ไปทำอันนั้นมันไม่ใช่เช่นคุณไปนั่งใน หลับตามันก็มีแต่อดีตกับอนาคต คุณก็นึกว่ากิเลสของคุณนี่ในอดีตเนี่ยหรือกิเลสในอนาคตคุณก็ไปงมล้างในกิเลสในอดีตนะครับคุณล้างอะไรล่ะอดีตมันก็ไม่มีจริงแล้วอนาคตมันยังไม่ถึงเลยยังไม่มีมาเลยแล้วคุณก็ไปฆ่ากิเลสคุณฆ่ากิเลสอะไรล่ะกิเลสมันยังไม่เกิดคุณคิดนึกเอาเองขี้มันหลุดออกไปจากก้นแล้วคุณก็ไปขยำขี้มาเล่นใหม่เอ้า จะอะไรอะไรนั้น <laughs> มันมาแล้วไปแล้วมันไม่ใช่มันต้องปัจจุบันนั่นแหละคือ จึงเน้นให้ฟังว่าของแท้ของจริงความจริงของศาสนาพุทธนั่นคือปัจจุบัน